สวีดัสสวัสดี สวัสดีผีเจ้าหัวครับผม โอ้ สวัสดีตอนเช้าๆ โอ้ย อย่าขี้คร้านครับเพื่อนเนาะ อ๋อ ได้เวลากับเวลาเดินเข้าตี 5 โดยประมาณนะครับ ตี 5 กับ 6 โมงนี่แหละ ออกเวลามาเยี่ยมมายามหนูครับผม สไตล์ผมแล้วครับผม ผู้บ่าวไทบ้านนะครับเนาะ เอามาแบบสไตล์แบบบ้านๆ ครับผม ไม่หล่อต่อร้อยใจไม่ใหญ่แต่ขยันซอยครับ ซอยยิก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  ประเภทแอวครับผม โอ้ย นะครับ เห็นบ่สายพานลงสีครับผม นั่นแหละครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เสร็จแล้วครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล อันนี้ก็สิพา โอ้ย เสียงไปจันๆ หน่อยครับผม เป็นไดเจ้าครับ แถวบ้านผม บ้านผู้เจ้ามีบ่แมงจั่น โอ้ย ขออนุญาตแต่งตัวสุภาพนะครับเนาะ ตื่นขึ้นมาสีขี้ตารวยๆ คือว่านะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย นี่แหละครับ เมื่อคืนมันกะย้อนว่าเมื่อคืนมันแจ้หน้าตาก็เลยแย่อย่างที่เห็นครับผม <laughs> พักผ่อนนอนน้อยครับผม อยากจะเวียกอยากแต่งงานเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น โอเคนะครับเนาะ สิขอมาสาธยายจักหน้อยนะครับ เพื่อผู้สาวส่ำน้อย ใจบ่ขาดนะ เพราะ <laughs> แต่ว่าก่อนดูโปรดพิจารณาแล้วก็ทำความสะอาด โปรดเข้าห้องน้ำระวังจะเยี่ยวแตกนะครับผม <laughs> ผมยังได้ครับตกใจนะในหน้าตา โอเคนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิว่าใส่หนูแต่หมู่บ้านครับ ว่าสิมายามเรื่องมื้อนี้เนาะ แต่สิได้จักเมล็ดบ่ครับเนาะ เมื่อคืนก็มาไต่เขียดเมื่อคืน โอ้ย คุบปุ๊บคุบปั๊บครับ พ้องูสิงครับผมเมื่อคืนเนาะ น้ำตาสิไหลครับผม ได้ประมาณอ้อมหนึ่งนะครับน้ำเนาะ เขียดน้อย เอาเขียดเล็กเขียดขาคำนะครับ ไม่ใช่เขียดอีโม่ <laughs> เอาเขียดขาคำนะครับเนาะ เมื่อคืนกับไต่จิ้งหรีดได้ประมาณ กะได้อ้อมหนึ่งครับเนาะ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพื่อเป็นการเสียนาฬิกา เอาว่ามันเสียเวลาผม ลุยครับผม บ้า เป็นตากินนะเจ้านี่เนาะ นมเด้ นม นมครับ นม นม นี่ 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 นมโรงเรียน โอ้ บัดนี้ผมจะกินนมไปนำครับ เอ้า ลองกินนมจะคำครับ กินนมโรงเรียนครับผม <laughs> กินนมแรงดีครับผม กินนี่แรง แรงน้อยแรงถอย โอ้ย แล้วก็สิว่ากันไปเนาะครับเนาะ นี่ครับผม สิแกะนมกินแซ่บๆ จะคำนะครับเนาะ โอ้ ตั้งหม้อไม้สนๆ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับเนาะ โอ้ เป็นไงครับผม เจ้าบ่ ตกมาแต่ซะแล้วครับ ขาดสภาพคล่องอยู่ครับช่วงนี้ <laughs> นี่ครับเนาะ โอ้ยครับ ตื่นขึ้นมาสีขี้ตารวยๆ ขึ้นมานะครับเนาะ อ่ะ ส่ำนี่สบาย บ่ได้ดอกครับ บ่ได้ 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 ผู้สาวส่ำน้อยสิใจขาดตาย อ่ะ ฉีกนมครับผม กินนมแซ่บๆ โอ้ นั่นน่ะ น้ำแตก น้ำแตกครับผม น้ำนมนะครับผม ไม่ใช่น้ำอะไร ครับ อันนี้เป็นนมโรงแรมครับ โอ้ แม่นนมโรงเรียนครับผม จักโบกกันครับเนาะ แก่ครับ ใหญ่ๆ จักบาทครับเนาะ อื้อหือ อย่าบอกใครเคี้ยวกับเต็มผงแก้มเพื่อนเนาะ น้ำผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับ พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับ หนองซิ่งมองครับผม หม่องประจำ หม่องเก่าหม่องประจำของผมครับผม โอ้ย นี่แหละมันบ่ได้แก้ครับ ตื่นขึ้นมามันต้องแก้ของครับผม มันจังสิลิ้น เดี๋ยวจะสิบ่พันกันเนาะครับเนาะ เพราะเมื่อคืนมันแก้หน้าก็เลยแย่อย่างนี้แหละครับผม ตื่นขึ้นมาเนาะ โอ้ย นอนน้ำตาสิไหล อ่ะ ครับผม เปล่า เดี๋ยวผมกินให้มันแล้วก็ยังไปนะครับเนาะ อันนี้เป็นนมโรงแรมอย่างดี โอ้ นมโรงเรียนอย่างดีครับผม <laughs> โอ้ย น้ำตาจะไหล อื้อหื หวานร่อนกรอบครับผม นี่ครับ ตอนไหนเขากินเหล้าเขาเป็นเขาอ้า มันจะมี เจ้าอ้า อ้า เป็นหย่อนๆ หยังเนาะ มันเป็นเทคนิคการอ้านี่ครับเนาะ เวลาคนกินเหล้าคนนอนนำกัน คือได้ยินแต่อ้า อ้า มันไปอ้าแนวใดซั่นดอก ไปกินเหล้าได้มานอนบักมึงได้ซั่นดอกวะ <laughs> น้ำตาจะไหลครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนะ ผมเบรกให้เข้ากัน นี่ครับ อ้าอีกแล้ว ผมย้านพวกผัวกับเมียผู้บ่าวผู้สาวเขาถือเหล้าไปกินในห้องนอนนะครับ ตัวมันแต่อ้า อ้าอยู่เนี่ย กินคือกินนมกินเหล้าแล้ว โอ้ พวกนี้เอาเหล้าไปกินในห้องนอนครับผม ตัวมันแต่อ้า อ้า แต่ว่าอ้า อ้าทีๆ มันแบบมันยกเหล้าดูแบบเนาะครับ อ้า อ้า แล้ว โอ้ย จังไรนะเจ้านี่เนาะ ถ้ามันจังไรไม่ใช่ผมครับผม อื้อหือ แน่นอนครับผม ดูมันมี โอ้ เยส เลยครับ โอ้ยเนาะ มันอ้าแนวใด มันกินเหล้าญี่ปุ่น เหล้าคือเหล้าฝรั่งเนาะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ มา นี่ครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เอามาเสียเวลาลุยครับผม ไปเยี่ยมหนูครับผม โอ้ย ไปเยี่ยมหนู พระน้ำตาสิไหล ครับผม มาครับ พิกัดเก่าพิกัดเดิม หนองซิ่งมองโดยประจำนะครับผม โอ้ แต่งตัวบ่สุภาพเลยครับวันนี้เนาะ ผมก็ตื่นแต่นอนไม่ตื่นขึ้นมาสีขี้ตารวยๆ ดีเข้าว่านะครับเนาะ ไปหาแนวมาใส่ เอาสิบ่ได้จังมาเล็ดอยู่ครับเนาะ อันนี้ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าตอนเช้าๆ ไปได้ครับเจ้าวะ แถวบ้านของพิกัดหนองซิ่งมองเหมือนเดิมครับผม โอ้ยเนาะ เนาะ เพราะเมื่อคืนมันแก้ ตื่นขึ้นมาหน้าตาก็เลยแย่อย่างที่เห็นแล้วครับผม ปลาลุยครับผม นี่แหละครับ โอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้า 6 โมงเช้าโดยประมาณนะครับเนาะ เรือทักรักเธอครับ เป็นไงครับ 5 บาท 10 บาท พวกเราได้นิดน้อย พวกเราได้ครับ บ่ได้เหยียบเนาะ โอ้ นี่ครับ มื้อแลงว่าสิไปไต่เขียดดีครับนี่ เพิ่นไถนาใหม่ๆ นี่ครับ โอ้ เด็ดเลยนี่ มันผมมาก็ได้อ่อมหนึ่งครับ อ่อมใหญ่ๆ ครับอยู่นี่เนาะ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย เป็นไงครับ โอ้ เพลงเก่าเพลงประจำผมครับเนาะ แต่บ่อยากบอกเลย แต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่แกรมมี่คือว่านะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย ยามเหมือนเดิมครับผม <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บครับ ยามลุยลุยลุย ได้ยินเสียงบ่ครับ จิ้งหรีด จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนะ ไอ้จะเป็นจิ้งหรีดตัวถึกนะครับ ร้องจิ๊ดจิ๊ดนี่นะครับผม โอ้ เป็นไงเนาะครับ คือนอนแสบบ่หมู่เจ้า บ่ค่อยคือฮ้อนนักแท้ อ๋อ นี่ครับ บางทีมันไถนา งัวสิบ่ได้ล่ามเด้อครับ เพิ่นปกติเพิ่นสิเอางัวมาล่ามเพิ่นตอนมันไถนาเนาะ อ๋อ โอ้ บักม่วงสุก โอ้ ลักบักม่วงซะบ่ครับนี่เนาะ โอ้ เดี๋ยวสิลักจักหน่อยอยู่ดอกนี่ เป็นตาซื้อ เป็นตาคือบักม่วงก้นซ้อน เป็นสิหวานเนาะ นี่ครับผม เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย นี่ครับ นี่ครับ แขกเพิ่น เรามารุ้นมาเยี่ยมมาชมมายามกันนะป่ะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ ขออนุญาตหยาบคายนะ มันหลงครับผม หีสวดปะนะ เจ้านึกว่าซั่นเนาะ ไอ้ซื่อหีจามหีสวดบ่ได้ไหม นี่ครับผม ถ้าไม่จังไรไม่ใช่ผมครับผม ที่เขาว่าเนาะ หลังแรกนะครับเนาะ ผ่านไป เดี๋ยวผม มองนี่ผมก็หน้ากูนะครับ มองนี่ ของอาหลานนี่เขาเอิ้นว่าคู่น้องของหนูครับผมนะ อาหลานอยู่ ปลายางครับผม ยาง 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 โอ้ เสียจักเมล็ดมันเนาะครับมื้อนี้เนาะ นี่ครับ ผมใส่เหมือนมือเนี่ย คู่อาราดครับผม นี่ครับผม โอ้ พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับ หนองซึ่งมองครับ ใส่ว่าประมาณ 10 กว่าหลังครับผม เรามาเอาเมื่อยครับ ไม่ได้มาเอาม่วน โอ้ ผู้ใดคำนกแต่ยาวๆ นู่น นกอีนกเจ้าก็แม่ผู้นั้น เห็นปะ พูดครับเป็นแด บ้านผู้เจ้ามีบ่ เฮ้อ นะครับ เขียดอีโม่เขาเขียดยังวะ เขียดจีบเต้นดงมัน นี่ครับ ก็ขออนุญาตถือไกลนะครับ ย่านโทรศัพท์ตกกระตกแอ่งแสงมาเลยครับนี่ ให้ขาดสภาพของครับช่วงนี้ โอ้ย น้ำตาจะไหลครับผม เดี๋ยวผมใส่นี่บ่ถืกจักเทื่อ มาดูกันหลังแรกครับ ไม่นะสาระ มันจะโดนหรือเปล่าครับผม มันจะโดนหนูหรือว่าโดนลักโดนอะไรครับผม โอ้ยเนาะ ผมอื่นแล้วครับ ประทัดนั่นละ ว่าจะคากทิมอยู่ก็ได้ <laughs> ขออนุญาตหยาบคายครับผม ทำแทม โอ้ ผมยังบ่ถืกอยู่ครับ เป็นลักษณะนี้เนาะ โอ้ เนาะ หลังแรกก็พลาดผมว่า โอ้ น้ำตาสิไหลครับผม มันจะสาระ เราจะเมบไปครับ เราจะคานไปครับ ลั่นมาเนาะ ลั่นมาเนาะ โอ้ย ขี้ทูดบ่โป่งขนเลยครับหลังนี้ โอ้ หลังแรกไม่โดนครับ ไม่ถืกอีหลี ใช่ล่ะ เฮ้ย คือบ่เห็นแล้วครับ บาดนี้ เฮ้ย มันเสียแล้ววะ เฮ้ย โอ้ ลั่น โอ้ มันหลุดครับผม โอ้ย น้ำตาสิไหลครับ ลั่นอย่างดีสัก หากินหัว นี่ภาคตำไตรครับผม มันลั่นครับ มันหลุดครับผม นอนนอนนอน น้ำตาสิไหลครับ โอ้ย เนาะ นี่คือพรากตำไตรครับ โอ้ย บ่ได้ครับผม โอ้ย ลุยเลยครับนี่ โอ้ นอนนอน สากลั่นเขาจุ๊บเจียเนาะ พุ่นละมันลั่นแล้วมันถือมันเดินตกพุ่นครับ ขนาดผมตั้งว่าผมตั้งหนาอยู่เด้ครับ บ่ได้ตั้งมิลเด้ โอ้ หลังแรกพลาดครับผม โอ้ พลาดตามระเบียบรัฐครับผม โอ้ นอนเนาะ น้ำตาสิไหลครับผม โอ้ พ่ออยากให้ไปได้ครับเนาะ แนวนี้คำลั่นแล้วบ่ถึงเนาะ นั่นล่ะ ผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ นี่เนาะ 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 ผู้สาวสาวน้อยวางไว้กับกุญแจรถนะครับเนาะ นี่ครับผม มา ย่างเข้าบาดซะนี่ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำ โอ้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ คันมันเป็นสิคอกแคกแสดงว่าถืกครับ มันบ่มีคอกแคกนี่ก็แบบพลาดครับผม มันคอกแคกอยู่ครับ เสียงคิกคิกคิกเต้นครับ เต้นดงเด้งดงเด้งคอกแคกคือกัน <laughs> น้ำตาจะไหลครับผม อ้าว ผมใส่ไว้จักมื้อครับเนาะ โอ้ยเนาะ นี่ครับ หลังนี่ก็ไม่ซูนครับผม ไม่ซูน ไม่ซูน เหมือนเดิม ตั้งไว้ก่อนครับ มันต้องมีดีจักมื้อแล้วเนาะ จับสักหน่อย โอ้ย ครับ ย่างไปเลยนะครับเนาะ ผมสิบ่กู้แล้วครับ สิปล่อยถิ่มไว้จังซี่ละ หลังนี้ครับ หลังนี้ก็ไม่คอกแคกครับ ไม่โดนอีกแล้วครับ มันแสดงว่าไม่คอกแคก คือแสดงว่าไม่โดนครับผม นั่นน่ะ ฮะ เอา ไม่รู้ โอ้ย โอ้ ไม่โดนครับ โอ้ย ผมว่ามันลุยลักลมว่ามันโดนก็ไม่ถืกครับผม <laughs> ไม่ถืกพะนะ ย่างครับผม โอ้ มันให้ผมตื่นเต้นอยู่เลยนี่แหละ เป็นสิเนาะ โอ้ย หลังนี้ก็ไม่โดนครับ มันกลมมองกล้องครับผม นี่แหละครับ เขาว่าเนาะ โอ้ย ขี้ทูดบ่ปลงขนเลยครับมื้อนี้เนาะ เรามาเอาเมื่อยนะครับ ไม่ได้เอามาเอาม่วนครับมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ย น่าไปตะโจมปอนนะครับ ผู้ใดจะมักโจม มักโจมเนาะ ผมบ่มักโจม ผมมักทั่งครับ <laughs> น้ำตาสิไหล หยอกครับ หยอก หลังนี้ก็ โอ้ย นะครับ บ่ถืกนะครับ ของดีๆ ครับ กลมมองกล้องอยู่ครับนี่ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง วันหลังเราก็ต้องมีโอกาสครับผม อันนี้ก็เนาะ ขี้ทูดไม่ปลงขนเหมือนเดิมครับผม มันถืกอยู่แล้วข้างหน้า เฮาต้องมองโลกในแง่ดีว่าถืกอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ <laughs> เฮ้ย เนาะ นั่น คอกแคกครับผม <coughs> นั่นครับ โอ้ย ตอนไปทัวร์เจ้านี่เนาะ นี่สวยไปแล้ว โอ้ย หยาบคายดีครับผม นี่แหละครับ เขาว่าไม่จังไรไม่ใช่ผมนะครับเนาะ ผู้สาวซ้ำน้อย อันนี้ก็ไม่โดนครับ ไม่โดน ก้มมองกล้องอยู่ โอ้ย น้ำตาสิไหล โอ้ นี่ครับ มื้อนี้จะบ่ได้มากวนข้าไปขายสำหรับผู้สาวซ้ำน้อยนี่ มาครับ มากัดก้อนเกลือกินกับพี่เอาไหม โอ้ หลังนี้ผมใหญ่มาย่างนี่บ่ถืกจ้ะ โอ้ บังนะ ก็ว่าแม่นคักๆ เนี่ยแหละครับ หลังนี้มันก้มมองกล้องอยู่มื้อนี้ บ่เป็นหยังครับ ใส่ไปคือเก่านี่ล่ะ โอ้ น้ำตาสิไหล ผมยังบ่ได้จักตัวครับ โอ้ นอนเนาะ ขี้ทูดบ่ปลงขนนะ ผมว่ามื้อนี้เนาะ โอ้ แต่ผมสิไห้แล้วครับ บัดนี้บ่ถืกแล้วก็ได้ นั่นถือบ่นอนนี่ เชียงเห็นแต่เชียงไม้ คือผมกลัวเนาะ คือแม่นบ่คือ อ้าว แม่นบ่คือ คือมันถืกแล้ว คือมันลอยถืกนี่ เอ้ย หลังนี้ผมกู้บ่วะ ผมกู้ไปใส่หั่นบ่ แม่นอยู่เนาะ บ่แม่นก็แม่นโลดครับ มาครับผม ย่างต่อไปครับผม โอ้ย น้ำตาสิไหลครับ บ่ถืกอีหลีนี่นะ โอ้ โอ้ ตาย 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 วันนี้เราขี้ทูดไม่ปลงขนตามระเบียบครับผม โอ้ย <laughs> อยากหัว อยากหัวภาษาญี่ปุ่นครับผม อิซุอิซิ อิซุอิซิ มันบ่ถืกเด้ <laughs> อันนี้ก็ โอ้ย ก้มมองของ โอ้ย อยากหัวภาษาญี่ปุ่นครับผม มิตซูบิชิ โตโยต้า คาวาซากิ โอ้ย บ่ถืกอีหลี หากินหัวมึงเลย นี่ครับ โอ้ย นอนเนาะ โอ้ จังบ่ของ โอ้ บ่ได้จักตัวพะนะครับ โอ้ย ตาย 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 อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าๆ อย่างนี้นอนบ่หลับก็ย้อนว่าคิดนำแต่นำหนูนี่นะครับเนาะ มันบ่ถืกคิดจั่งใดล่ะบาดทีนี้ โอ้ย หากินหัวมึงเอ้ย เนาะ เนาะ มันนี่ครับ มันยางมันยางแตกมันเบิดนะ โอ้ ผมจะเอายามาเบียร์บ่ครับ เพิ่งอะไรดิ โอ้ย พรากตำไตรครับผม ไม่ถืกจริงๆ ด้วยครับผม โอ้ย เนาะ โอ้ ผู้สาวส่ำน้อย บ่คือเลยมื้อนี้ บ่ได้แก้ของเนี่ย มื้อนี้เป็นจังซี่เนาะ เนี่ย ซื่อๆ อยู่มื้อนี้ครับ ซื่อๆ ครับ ซื่อๆ ดี ธรรมดามันสิคอแคกเลยครับ คันถืกเนาะ มันซื่อๆ ไปว่าไม่ถืกครับผม <laughs> โอ้ย อยากอายจัง นี่ก็ไม่โดนเหมือนเคยครับผม ไม่โดน โอ้ย อีตัวนั้น โอ้ย ขี้ไล่ถูกว่า อ่ำหมอนี่แหม บ่ถืกอีหลีพะนะ พะนะ ไม่ถืกจริงๆ ด้วยครับ โอ้ยเนาะ บ่อยากไห้ บ่อยากหัว บ่อยากฮ้องไห้เป็นภาษาญี่ปุ่นครับผม อิซูบิชิ โตโยต้า คาวาซากิ อิโนโมโตะ ใช่บ่ครับ บ่ถืกอีหลีเด้อนี่ โอ้ยเนาะ เนาะ <laughs> โอ้ย ขี้ไล่ถูกว่า <laughs> มาหัวเราะซอย โอ้ ฮ้องไห้ภาษาญี่ปุ่นซอยผมกันนะผม อิซูบิชิ คาวาซากิ โตโยต้า โตชิบะ อิหยังนี่คือเป็น ฮือ ฮือ โอ้ มันโดดบ่ โอ้ บ่ถืกหากินหัวมึงเอ้ย กูว่ามันถืกมุนเบิด มันหลอกผม มันหลอกผม มันหลอก มันหลอก โอ้ อันนี้ก็บ่ถืก โอ้ กูจะไห้ภาษาอิหยังครับ ภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศสเนาะ โอ้เยส โอ้โน เนี่ยครับ เขาหัวเราะ เจ้าหัวเราะ เจ้าไห้ เจ้ามีแฮงนะครับ เห็นแต่โอ้โน โอ้เยสอยู่นี่ ไม่ถืกจริงๆ ด้วยครับ โอ้ย น้ำตาสิไหลครับ โอ้ย น้องเนี่ย ก้มมองข้องครับ โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ คือมันก็ขี้ไล่นะ ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย หากินหัวมึงเอ้ย โอ้ ตาย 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 โอ้ ผมก็ว่าผมคักผมแน่เด้อครับพี่น้อง บ่ถืกพะนะ โอ้ย เนาะ เนาะ โอ้ อุตส่าห์คุยนักคุยหนาว่าจะได้ครับ มันไม่ได้จริงๆ ครับ มันไม่โดนเลยครับ ไม่ได้ ไม่โดน โอ้ย น้ำตาจะไหล อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ขอให้ได้มาแล้วครับเนาะ คือผมว่านั่นละ คันจะคือจะกินป่นบ่มีผักนะครับ คันบ่ได้มาคือจะคาคอจะรอ จะรอเขาว่าเนาะ เนาะ เนาะ ใช่ล่ะ อีกสองหลัง โอ้ย อยากอายแท้ มาเถอะ บ่ถืกตัว ไม่เป็นไรครับ ผมอายนะครับ แต่ผมอดเอาครับผม โอ้ย หากินหัวมึงเลย ว้าย ผู้สาวส่ำน้อยจะหัวหัวเลย อะไรก็ไม่ถืกอีกแล้วครับ โอ้ย มันเป็นยังไงวะ ฮือ มันเป็นวันอะไรครับ วันนี้ทำไมมันไม่ถืกสักโตเลย นั่นนั่นนั่น โอ้ย นอนนะ เหนื่อยจะ โอ้ย ขี้ทูบไปโป่งขนตามเคยเขา อันนี้ไม่โดนครับ เราคือศูนย์แท้ ศูนย์แท้ ศูนย์แท้ <laughs> ไม่โดนแล้วครับ โอ้ย น้ำตาจะไหลครับ โอ้ย อีพ่ออีแม่กู เป็นนำหมู่เจ้านั่นละ <laughs> นี่แหละครับเนาะ พักผ่อนนอนน้อยครับผม หน้าตามันแย่ ตื่นมา อ๋อ เมื่อคืนมันแก้ตื่นขึ้นมาหน้าตาก็เลยแย่อย่างที่เห็นครับผม ไม่ถืกเหมือนเดิม โอ้ย น้ำตาสิไหลครับผม โอ้ย เพื่ออยากฮ้องไห้เป็นภาษาญี่ปุ่นคือว่านะครับเนาะ อิซุอิซิ อิบุชิมุกิ ฮานาบิชิ นี่ก็ว่าไปแล้วมันบ่ถืกเด้ <laughs> ไม่โดนเหมือนเดิมครับผม โอ้ย นอน บ่อยากอายคนแถวบ้านนี้ ไม่เป็นไรครับ ผมอายนะครับ แต่ผมอดเอาครับผม <laughs> โอ้ย นอน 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 มันเป็นจั่งใดเนาะครับ ผู้สาวส่ำน้อย <laughs> โอ้ย เนาะ มันสิอยากอายจังเถอะ โอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราถือว่าเป็น เรามาเอาม่วนครับ ไม่ได้เอาเมื่อยครับ มาเอาม่วนนะครับนะ โอ้ แต่มันไม่คือครับผม มันมาเอาเมื่อยจริงๆ ด้วย แต่ว่าเหลืออีกสองหลังครับผม มันสิเหลือสองหลังเล็กๆ โอ้ ผมอยากบ่เสือ ผมเคยโกโดอยู่ อยู่ โอ้ นอน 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 ชีวิตผมมันคือแย่ มันคือบัดซบจริงเลยอะครับ มันบ่ถืกจักตัวเดียวนี่ โอ้ยเนาะ เรามาลุ้นกันดีกว่าครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้าย โอ้ย นะครับ สั่นเกเรอยู่ บ่ถืกอีกแล้ว โอ้ย ขี้ร้ายจริงๆ เลยครับผม เราไม่เป็นไรครับผม เราได้มาแล้ว มันไม่ถืกก็ช่างมันครับผม <laughs> ไม่ถืกพะนะ แทม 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 หนึ่งเมล็ดครับผม เห็ดตาล โอ้ย ขี้ทูดมงคลจริงๆ ด้วยครับผม มดแดงขึ้นเต็มเลยครับ โอ้ย น้ำตาจะไหล โอ้ย นอนนะเพื่อนพ่อย่าแม่ มาเด้อขวัญเอ้ยครับผม นี่ขวัญเรียม มาเด้อขวัญเรียมครับผม ขอเก๊กหล่อสักหน่อยนะครับผม นั่น โอ้ย มดแดงจ่อเยอะๆ ครับผม นี่ครับผม โอ้ โศกนาฏกรรมของหนูครับผม มดแดงจ่อเยอะๆ เลยครับผม โอ้ น้ำตาจะไหล นี่ครับ ดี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  เป็นไงครับผม โอ้ นอนนอน ไม่เป็นไรครับผม เราได้หนึ่งเมล็ดแล้วยังดีครับผม นั่น ดีกว่าไม่ได้เลยครับผม นอนน้ำตาจะไหล เออ มดแดงกัด มดแดงกัด นะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับผม ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม ขอโชว์ของหน่อยนะครับผม เป็นได โอ้ย เบิดบ้านก็ว่าข่อยละครับ ใส่หนูตอนนี้ก็ได้ <laughs> น้ำตาจะไหล นี่ครับผม เอ้ย ตื้นตันใจครับผม โอ้ย แต่มดแดงจ่อเยอะๆ ครับนี่ โอ้ย หนึ่งเมล็ดเล็กๆ ครับ เพื่อนผู้สาวส่ำน้อยส่ำนี้กำลังเหี่ยวหวานครับผม นี่ละ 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 โอ้ยนะ เฮ้ย เป็นไดหมู่เจ้าว่าข่อยเก่งวะ เก่งบ่เก่ง ขี้บ่เบ่งไหลออกเอาเองละครับผม นี่ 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 เป็นได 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 โอ้ยเนาะ ไม่อยากจะพูดเลยครับ แต่ก่อนนี่ห้างหนูขายครับผม แต่ก่อนทำงานห้างนะจ๊ะ ผู้สาวส่ำน้อย ปะยางครับผม นี่เขาเรียกว่าโศกนาฏกรรมของหนูนะครับผม ตายแอดแหลกครับ ไปแสงมาแล้วล่ำการข้อนะครับผม ไม่พลาดครับ งานนี้ไม่พลาด เพิ่นว่านะ เพิ่นยังใคร อันข้าวขาหมูอยู่โรงแรมโซทวิน งานนี้จะพลาดได้ไง เพิ่นว่า โอ้ย เรายังจำได้อยู่เด้ ผมไปกินข้าวขาหมูมาครับนะ ย่างครับผม นี่ครับผม อยากกินอะไรเราก็ขี้ทูดปงขนหนึ่งเมล็ดครับผม นี่ล่ะ สวยๆ ครับ เป็นผู้สาวส่ำน้อยกำลังเหี่ยวหวานครับ ขนาดนี้นะครับเนาะ ปะย่างครับผม อีกหลังหนึ่งได้บาด โอ้ย ดีใจจังครับ ดีใจจังไร โอ้ จังเลยครับผม นี่แหละครับผม ชีวิตเนาะ ผมว่า อันนี้ก็ลัน ลัน ลัน หลุดครับผม โอ้ย น้ำตาจะไหลอีกแล้วครับผม มันเป็นจังไดเนาะ เนาะ เนาะ มาหากินหัวมึงเลย มันลั่นนี่ครับ ต้องหลุดไหม อ้าว ไม่เป็นไรครับ เราได้หนึ่งเมล็ดแล้วก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้สักตัวเลย นั่นแหละ เพิ่นวางลงในแย่ดินนะครับเนาะ เหนื่อยจากงานตรากตรำเบิดได้ครับบาดเทอนี้ จนเหงื่อหำย้อย เราจะพาย่างเลาะทุ่งหญ้าสะวันนานะครับ นี่สะวันนาสุวรรณภูมิครับผม นี่ล่ะ เห็นแต่ทุ่งหญ้าสะวันนานะครับ นี่ นี่ทุ่งหญ้าอิหยังบุนี่ ทุ่งหญ้าหนองซึ่งมองครับผม นี่แหละครับผม อย่างน้อยเราก็ได้หนึ่งเมล็ดครับ โอ้ย บ่คุ้มค่าน้ำมันเลยครับ น้ำมันเบิดหลายร้อยเด้ ตั้งมาใส่หนูนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ ขี้ตูดฝูงคนปะนะ <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรครับผม เราก็ดี เราก็ยังได้ครับหนึ่งเมล็ดอยู่ <laughs> โอ้ย นั่นเนาะ หน้าตามันแย่ เพราะเมื่อคืนมันแก้ของครับผม ศูนย์ครับ ศูนย์ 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 ปลายางคือครับผม นี่แหละครับ คือทำแหล่งทำเลทองของผมแต่ละปีเนาะ ผมจะได้อยู่นี่นะครับ หลายแล้ว โอ้ เดี๋ยวจะฮู้นี่มันจงปุงมาแล้วนี่ มันจะออกมาป้องนี่ครับ นี่เห็นปะ นี่แหละครับเนาะ นี่แหละครับ เพราะแต่ละปีผมสิได้อยู่นี่ ปีกายปีก่อน โอ้ ได้เท่าละบักหลายนะครับอยู่นี่เนาะ ได้เท่าละ 20 มาแต่ละเทื่อนี่ กับเหล็กประมาณเจ็ดแปดหลัง ผมพยายามอยู่สองเทื่อ ทุกเทื่อเมื่อคืนครับ ได้เท่าละเป็น 20 พุ้นเด้ครับ มันหลายไหม เดี๋ยวก็ลั่นเอาลั่นเอาไหม ซุมมาสิเป็นหนูขาต่ำครับผม และหนูท้องขาว เบิดอีหลีเลยบ่นี่ เบิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> เรามาเอาเมื่อยครับ มาเร็วมาเอาม่วน ก็ขี้ไล่ผมเก็บผักเก็บหญ้าไปอีแม่กินกันนะครับเนาะ ย่างขี้ไล่เดี๋ยวมาเราก็ได้เนาะ ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ บ่ได้เอาเสียบมานำครับ บ่ได้โกนคาไปรวมมันนี่ครับนะ โอ้ กินกับป่นแซ่บขนาดนี้ครับ กับลาบปลาเนาะ หลังนี้ผมใส่ไปตั้งแต่โดน บ่ทันพยายามปลาเนี่ยมันยังบ่ถืกผมเสยอยู่ เดี๋ยวนะครับเนาะ ผมย่างหาผักจักหน่อยกัน ให้แม่ยายเต้งกินกับป่นแซ่บๆ กันนะ เนาะ แขวบ่มีกินดีๆ ครับผม เฮ้ย ดอกนี้มันกินได้บ่เนาะ เอ้ย ธรรมดาสิเป็นผักบุ้งนะครับ มันบ่มีเนาะปีนี้เนาะ บ่เป็นหยังครับ ผมไปเก็บอยู่ข้างหนองไปเฮ็ดดีกว่าครับ ได้คือกันนะครับ แซ่บเด้อ ผมไปผัด โอ้ แน่นอนเลยครับผม ก็ย้อนมันทุกข์ยากหากินข้าวบ่ายกบนี่แหละครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม อยู่นี่ก็ลั่นนี่ครับ มันบ่ถืก โอ้ คือเสียใจจังเลย เสียใจจังเลย เอาจังไรครับ เอาจังเลยครับผม นะครับเนาะ ขออนุญาตตั้งกล้องเก็บเครื่องมือหากินก่อน โอ้ยเนาะ สรุปครับผม ยอดรวมหนึ่งเมล็ดเล็กๆ โอ้ย นอนนอน ผู้สาวส่ำน้อย ใครผู้สาวส่ำน้อยกำลังเหี่ยวหวานขึ้นนะครับ ส่ำนี้เนาะ โอ้ <laughs> โอ้ อยากอายดิ ไม่เป็นไรครับผม วันหลังเรามาใหม่ มื้ออื่นเราก็มาใหม่ครับผม มื้ออื่นพะนะ พรุ่งนี้มาแต่เช้าเหมือนเดิมครับผม พิกัดเก่าพิกัดเดิม หนองซิ่งมองครับผม ขออนุญาตเก็บหนูก่อนนะครับ อายคนครับผม <laughs> ฮะ นี่ผม โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไร อายจังครับ อายอดเอาครับเนาะ อายก็อดเอาแล้ว ผู้สาวส่ำน้อยเนาะ ไม่อาย อายเห็นหยังเนาะ มันได้อยู่ด้วยครับนี่ เห็นว่ากระได นี่ครับผม หนึ่งเมล็ดเราไปลอกหนังดีครับ ตากแดดครับ หนูแดดเดียวครับผม โอ้ยเนาะ เจ้าของฟาร์มหนูด้วยครับ เห็นว่ากระได <laughs> ไปครับ ส่ำนี้ครับผม ผู้ใดว่างเนาะ เพราะเราขยันครับผม ไป ย่างผู้สาวส่ำน้อย เดี๋ยวขากลับสิร้องเพลงสู่ฟังนะครับเนาะ โอ้ย กูอยากอายคนเด้ ไม่เป็นไรครับผม เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อยนะครับ มันเป็นเพลงนี้เลยครับผม ร้องเพลงมันเลยบ่ได้ บ่เกี่ยวกันเด้เนาะ โอเคครับผม ก็สรุปยอดนะครับเนาะ มื้อนี้ผมมายามหนูก็ได้ตัวเดียวครับผม มันลั่น ลั่น ลั่นอยู่เด้ครับ ลัก เขาเรียกว่าลักลั่นที่จังได๋ มันถืกอยู่เด้ ถ้ามันหลุดครับผม ลั่นอยู่สองหลังถืก แต่ตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับเนาะ นี่ก็บ่ได้จักตัว นี่แหละครับผม เดี๋ยวมื้อแลงครับ เจอกันพิกัดนี่แหละครับ มื้อแลงผมสิมาไต่เขียดอีโม่ครับนี่ นี่ล่ะ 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 โอ้ นั่น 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 ครับผม ย่างคือเก่าแล้วครับผม ย่าง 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 โอ้ นี่ครับ เสียงนกยังโก้โว้โว้ครับเนี่ย อยู่นี่ก็มีหนูเด้ครับ ถ้าผมใส่บ่ถืกมานี่แหม ผมใส่ทั้งกับเหล็กทั้งกับหยังก็บ่ถืกได้อยู่นี่แหม นั่น มันมี ใส่จังได๋มันสิถืกเนาะครับเนาะ ผมก็ว่าผมเด้ล่ะครับ เพชฌฆาตหนูก็ได้ แต่ละปีก็ได้ ผมแม่นหน่อยเด้ล่ะ ปีนี้มันหนูสิเบิดแล้วครับ บ่เคยถืกเนาะ เดี๋ยวผมสิพาลักบักม่วงไปจักหน่อยเนาะ ซ้ำไปเจ้าของไปอยู่นะครับเนาะ นั่นแหม ตัดเหลี่ยมๆ มันจะแซ่บคัก โอ้โห มึงเนี่ย มึงเนี่ย เดี๋ยวผมสิพาลักจักหน่อยนะครับเนาะ โอ้ ขอบักม่วงจักหน่อยเด้อครับ ผู้ใดก็ได้ จะแซ่บคักมึง นั่นครับ นั่น นั่น พูดครับ โอ้ยเนาะ บ่ได้แดกดอกผมว่า โอ้ บ่ได้แดกบ่ได้ โอ้ ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ขออนุญาตหยาบคายนะครับเนาะ ไม่ได้ทานแท้ผมว่า มา เอาเดี๋ยวดีๆ ครับบัดนี้ เอา ไม่รู้ เอาครับ เอา เอา โอ้ ขอลักบักม่วงเลยเด้อครับ ผู้ใดก็ได้นี่ โอ้ ผมสิได้กินได้สุก บ่ได้กินจ่อยครับบัดนี้ เอาครับ เอานิดเดียวเนาะ เอานิดเดียวพอละครับ มันบ่ได้กินดอก มันไม่เอาต่อยเอา แต่ก็อยากก็ด้วยครับ ได้สุกนี่เนาะ เดี๋ยวผมรอให้จะเข้าก่อน ถ้าเจ้าของเพิ่นไปอยู่ครับ โอเคนะครับเนาะ ส่ำนี้แหละเนาะครับ ผู้สาวส่ำน้อย ผู้สิรอดึกเอาจักหน่อยครับเนาะ คืออยากไหม โอเคครับผม สวัสดี สวัสดี สวัสดีผีเรียหัวครับผม